เงินดีกว่าที่หาดใหญ่นะผมจะบอกให้ เอามาผมติดต่อให้เอามา
ทำไม
เผื่อผมจะได้อุดหนุนไง
ไอ้เปรตญาติกู
พูดเล่นนะทำไมหวังดีแล้วยัง
เออเออขอโทษขอโทษลืมตัว เด็กมันน่าสงสารที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นโถโถ ที่ต้องนะบางทีเอาไฟช็อตเด็กอ่ะ
ได้
โอ้โหมันทำอย่างกับผักกับปลาไม่ใช่คนน่ะ
น่าสงสารเนาะ
โอ้
ดูสิเฮ้ยคุยขยะใหญ่เลยอ่ะคงหิวแล้วนั่นน่ะ
ดูเขาเหมาะสม
ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะโชคดีทุกคน
จบจบ
อ้าวกล่องกินไม่ได้นะคุยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เปล่าไม่ได้จะกินสักหน่อย
เหรอ
นี่ไปพูดอะไรกับไอ้พวกนั้นมันว่าดูมันดิ มันมองกันใหญ่เลยไอ้พวกข้างนอกนั่นน่ะ
เออเออไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ
ไอ้นั่นมันยิ้มให้ข้าด้วย
ไปเห็นคนแก่ก็ยิ้มให้เลยวะ
พี่ผู้นี่ลูกใครเหรอ
หล่ออ่ะ แฟนข้าเองมาติดพันข้าอยู่แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ไม่งั้นแน่ๆไม่รู้จักแล้ว
หรอหน้าเหมือนแฟนเก่าเหมือนกันนะที่เชียงใหม่อะ
ขี้จุขี้จิ แฟนเองหน้าอย่างเองเหรอแบบบ้านนอกแฟนข้าเด็กนอกเว้ย ครบป่ะ ครบ
พี่ผู้รูปนี้กล่องขอนะ
เออเองไปเถอะ ครบนะ
อืม
ว่านี่นี่อย่าหาว่างุนนี่อย่าหาว่าไล่เลยนะเองสองคนรีบกลับไปก่อนเถอะไม่ใช่อะไรเดี๋ยวบิ๊กบอสข้านายใหญ่อะมาเห็นเข้านะมาเจอเดี๋ยวคุยเขาด่าว่าข้าพาคนมาวุ่นวายไปรอบ้านข้าก่อนก็ได้
งั้นเดี๋ยวข้าพาไอ้กล่องนี้ไปบ้านลุงมันก่อน
เออเออ
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันแล้วกัน
เออไปเลยไปเลย
ได้เลย
ใจขอบใจ
สู้เขานะน้อง ยังไงยังไงก็อย่าโหมงานหนักนะ รักษาเนื้อรักษาตัวบ้างล่ะ เฮ้ยก็ได้อยู่วงการได้นานๆบ้าง เผื่อปุ๊บเผื่อปุ๊บเผื่อปุ๊บ
ดีนะเนี่ยนายที่ยังไม่มาแล้วก็หมดหนี้กันแล้วนะแม่มะลิเออเดี๋ยวข้าไปเชียงใหม่จะต้องมีค่า คุยอย่างนี้
ละล้าละลังของนะ
ชี้เขาทำไม อยู่ในบริษัทค่ะไปเชียงใหม่ก็ต้องดูแลกันนะ
แม่
พวังพวังอยู่ในพวังไปชี้สุ่มสี่สุ่มห้าคนในออฟฟิศกันว่าเอาหรอก
คุณเทพยุดาครับตอนนี้งานเราเริ่มดังแล้วนะครับนี่ขนาดเรายังไม่ได้ส่งข่าวไปที่ไหนเลยนะฮะแต่ว่าสองสามวันมานี้เนี่ยเริ่มมีพวกคอลัมน์ซุบซิบพวก ตามหน้าบันเทิงอะไรอย่างนี้เขาเริ่มเขียนให้เราแล้วครับ
พวกที่เขียนอาจจะต้องเขียนข่าวเก้อก็ได้นะคะ
ทำไมคุณเทพพิดาพูดอย่างนั้นนะคะ
คนอื่นอาจจะดูเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่สำหรับยุดาแล้วถือว่าเป็นเรื่องงานค่ะ รบกวนคุณเจนช่วยอธิบายเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เรียนคุณเทพยุดาและครอบครัว ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้รับทราบข่าวการจัดงานแต่งงานของคุณ ผมชื่นชมในความรักที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ของคุณ แต่โชคร้ายที่พี่ชายของคุณ คุณสทนกำลังคิดแย่งแฟนคนอื่น ทำให้เจ้าตัวคือนางสาวเจนิสา ตอนนี้มีพฤติกรรมเช่นนางกากีคบผู้ชายสองคนในเวลาเดียวกัน ช่างเป็นความรักที่ต่ำทรามต่างกับความรักของคุณจริงๆ
ว่ายังไงคะ
เป็นการเขียนที่ห่วยแตกมากค่ะ เจนคิดว่าคนเขียนนั้นคงจะมี ไอ คิว ต่ำมาก
เรื่องนั้นช่างมันเถอะค่ะ ยุดาแค่อยากรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ค่ะ ยุดาแค่อยากรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า
เจนกับคุณสทนไม่มีอะไรกันค่ะ
ถ้าคุณเจนจะเป็นแฟนพี่ทนจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องของยุดาหรอกค่ะ แต่ยุดารับไม่ได้ ตรงที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะคบผู้ชายสองคนในเวลาเดียวกัน ยุดาชิงชังแล้วก็ขัดแย้งผู้หญิงแบบนั้นค่ะ ยุดาไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย และถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงขึ้นมา ยุดาจะลงโปรเจกต์นี้ค่ะ
โอ้โอ้ <clears throat> ฮะเออมันไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับคุณยุดาครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันเป็นเรื่องไม่จริงนะครับ
ยุดาก็อยากให้เป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะยุดา ชื่นชมคุณเจน แล้วก็ชื่นชมความรักของคุณเจนที่มีกับคุณตราภูมิมาโดยตลอด
เจนปฏิเสธคุณยุดาไปแล้ว ถ้ายังไงคุณลองถามคุณสทนดูก็ได้นี่คะ
แน่นอนค่ะ แต่ยุดาอยากถามคุณเจนก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษค่ะแต่วันนี้ยุดาไม่มีสมาธิจะคุยอะไรทั้งสิ้น ส่วนเรื่องพิธีหมั้นก็ขอเชิญมาชมกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วคุณประเทืองช่วยทำ report สรุปให้ยุดาด้วยละกัน ขอตัวก่อนนะคะ คุณเจนคะ ไม่อยากรู้หรอคะว่ายุดาได้จดหมายมาได้ยังไง
อ๋อ เจนไม่สนใจเศษขยะนั่นละค่ะ และเจนก็ไม่สนใจที่จะสืบด้วยว่าคนเขียนนั้นเป็นใคร เจนแน่ใจว่าคนเขียนนั้นก็เหมือนเศษขยะนั่นแหละค่ะ
เวลาเท่านั้นค่ะที่จะบอกว่ามันเป็นขยะหรือเปล่า
เอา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 ลืมเรื่องบัตรสนเท่ไปก่อนเลยตอนนี้มาว่าเรื่องงานมั่นกันก่อนไหนให้มีอะไรมาเสนอกันบ้าง
อ่าครับ
นะ
คือตอนนี้นะครับจะมีคนสนใจงานแต่งงานของคุณเทพยุดาเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นงานมั่นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นหนังตัวอย่างนะครับเราต้องทำให้น่าสนใจแล้วก็ดึงดูดให้คนมาติดตามงานแต่งงานของเทพยุดานะครับ
อ่า
อ่าตอนนี้อันนี้คือไอเดียที่เจนเขาว่าไว้นะครับนี่ส่วนนี้เวทีที่เราจำลองมา
อืม
นะครับ ที่จะออกเป็น
อืม
แจกุญแจมือนะครับ
อิ่มจิ๊บโป่งเลยว่าแบบกินเข้าไปตั้งสามชามเข้าไปโอ้
นี่ถ้าเขามีลูกค้าแบบคุณประเทืองหลายๆคนก็ขอร้อง
อืม
อย่าร้องอย่าร้อง
จ้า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 
อย่าร้องอย่าร้อง
แม่ สวัสดีครับ
เออ
เล่นอะไรครับเนี่ย
ไม่ได้เล่นเว้ยฉันไม่อยากให้ยายเจนเนี่ยมันเห็นฉันก็เลยต้องมาดักรอเอาวิธีนี้ใส่
ผมเป็นแม่ลูกกันจริงๆเลยนะเนี่ย เล่นลูกไม้เดียวกันเดะเลย
ไม่ต้องมาว่า
อ่าจะมีอะไรเหรอครับ รูปนี้ทำไมเหรอครับ
ถ่ายที่ไหน อย่าบอกนะว่าไม่รู้
อืมคือ
ที่รีสอร์ทที่นครนายกเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม ห้ามโกหกนะโกหกไม่ได้นะแล้วบอกมา ว่าไง
คือ
ที่ไหน บอกมา อ้าว เว้ย
โทษครับ
ยุ่งจิตเร็วๆพูดเร็วๆ
ฮัลโหล
นี่ฉันเองเจน
ฮะ
ฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ต้องหันมามอง
ครับ
แม่ฉันถามเรื่องตะภูมิใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แล้วเธอยังไม่ได้ตอบอะไรใช่ไหม
อ่าเกือบไปแล้วครับ
เออ ดีแล้วนับหนึ่งถึงสิบแล้วเผ่นหนีออกมาเลย
อ่าครับผม
ที่ไหน
เดี๋ยวคุณแม่ครับงานด่วนจริง
ที่ไหน